สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ถูกต้องจ้าไม่ใช่ติ่งวันนี้
ครับ
มากับน้อง BUS because of you I shine กับ comeback ล่าสุดซิงเกิลล่าสุดคือ
LIAR
แค่แค่รูปก็แตกแตนแล้วอะ
ฉันเห็นรูป
เป็นคอนเซปต์ที่มากับชุดดำ
ชุดดำ
น่าจะแบบ
มีรูปแบบตรงมีรูปข้างๆ
จริง
เออ
ไม่ดูมากเนาะเดี๋ยวแบบกลัวหลุดไง
เออ
จริงเธอ
แต่ฉันหลุดพ้นจาก spoil นะ ยังรอดอยู่
เออฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าเพลงเป็นยังไง
จริงแม่
แต่ฉันไม่อยากรอละ
เออ
ก็ไปดู
ก็ไปดูกันดีกว่าแต่ว่าก่อนที่จะไปอย่าลืม
จ้า กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะคะ
ฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน
Playlist Exclusive for Member จ้า
แล้วยังมีปุ่ม
Super Thanks
ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ไปถ้าไปพร้อมแล้วไปดูกันเลย
Production จะยังไง What ปึ้ง
ว้าว
เฮ้ย
จังเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ลุกแบบแตกแตนมาก
เฮ้ยโดนจับ
โอ้โห ส่งซิก
ดีมากว่ะ
โหเน็กเน็กตัดผมสั้นแล้วแบบเท่มาก มาคริสผมแดง
มากหล่อเนาะ
โอ้เท่มาก
ทุกคนเท่มาก
ทุกคนเท่มาก โอ้โห กุญแจเหรอแบบเหมือนกุญแจเลยนะ
โหเท่มากเลยครับโตยโหเท่มาก
โหใส่แว่นแล้วดีมาก โห
ดูโตขึ้นมากเลยครับ
ใส่คอนแทคด้วย
ว้าวโหพี่นัท
โหคุณพลเท่มาก
ดีมากเลยอ่ะหน้าเขาอะ
ว้าว
โอ้โห ทำผมหล่อมาก คุณจังคุณจังเท่
หล่อทุกคนเลยให้ตายเถอะ
ชอบเสียงน้องจังมากน้องจังดี
โห
แรปไลน์เขา
โอ้โห โหคุณไทย
เน็กหล่อมาก
โห
โอ้โหพีม
เอวแบบ
แรงโซเล
เออ เด็กๆทุกคนเต้นเก่งขึ้นมาก
พี่ฮาร์ปตอบผมใช่ไหม
ผมเนี่ย โอ้โห โอ้โหจึ้งมาก
เธอคิดว่าไง ที่จะซ่อนเขาไว้ได้แค่อยากได้ฉันหรือแค่แค่เวลา
คอปเปอร์
ฮู้
นี่คุณหล่อมาก
โห ดีมาก แล้วเขาสลับ center กันดีมากเลย
แดนนะคะ
หุยเป็นชุดเท่มาก
โอ้โห
โห
ชุดนี้ดีเนาะ
มีเซเรียลเลย
โอ้ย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 
โห
จังหล่อ
จังเท่มาก ฮู้
เออ
เออ มีความไซโคเลยอะ
ดีมาก
เฮ้ยแบบตรงนี้ดีจังเลย เขาไขว้มืออีฟไว้เอออุ้ย
Music production เดี๋ยวไปดู
เท่มาก
choreo
เท่มาก
SONRAYMUSIC
ไล
ว้าว
ว้าว จบไปแล้วทุกคน
จบไปแล้วเธอ ต้องยอมรับเลยว่า
สุด
อันเนี้ย
สุดไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะชอบอ่ะ
คือแบบว่า
สมการรอคอยจริง
สมการรอคอยแล้วก็ทำได้เกินคาดสุดๆทำ
เกิน ยังไม่พูดทำถึงเราไม่พูดเกินไป
อืม
เกินอันนี้คือทำเกิน
แล้ว
เหนือความคาดหมาย
ดีใจมากนะคะ
จริง
เนาะ
ที่ T-Pop เรามันเฟื่องฟู
จริง
ขนาดนี้และแบบทุกค่ายลงทุนแบบ
ถือว่า จริงเป็นอีกเป็นอีกธีมหนึ่งที่แตกต่างจากที่ผ่านๆ
เต็มที่อ่ะ เนาะ
คือเรา
มา
เออ
รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นการฉีก character ของ BUS เลยคือตั้งแต่ที่เราเคยดูมาหลาย
อืม
ๆครั้งหรอกไหม
ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
คือเพลงเขาจะเป็นแบบ
สดใส
สดใส
เป็นแบบว่าเด็กผู้ชายวัย teen อะไรวัย
ใช่
teen อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ใช่ ดูเป็นแบบเด็กวัยรุ่นที่สดใส มีสีสันอะไรแบบเนี้ยเนาะ
คือแบบถ้าถ้า
นี่ก็พลิกพลิกเลยอ่ะ
ใช่ถ้าหนักหน่อยก็ Watch Your Step แต่มันก็ยังแต่มันแต่มันก็ยังไม่
อ่ะใช่
dark เท่านี้ Watch Your Step มันยังมันยังไม่ได้ dark เท่า
ใช่ ยังยังไม่ได้ดูแบบ dark
เพราะเรา
นี้เนาะ
เออนี่เราก็รู้สึกยังให้ความสดใสอยู่ในเรื่อง
ก็ไม่ได้เห็น
ใช่ Step Watch Your Step Watch อะไรเงี้ยมันยังดู
ของสีสัน costume เอยอะไรอย่างนี้ด้วย
เป็นเอเป็นการเป็น energy
แบบสด energy
อืม
active อะไรอย่างเงี้ย
แต่อันเนี้ยดูแล้วแบบทุกคนดูแบบดูจิตอะ
ดูดูโต
เพราะมันดูใช่เพราะว่ามันยากมากเลยนะแต่ว่าสีหน้าของทุกคนก็คือเข้า character
ดูโตขึ้นด้วย inner ดี
ตรงธีมมาก
inner ดีมาก
จริง ทุกคนแบบ inner ดีมากจริงๆ
พัฒนามากๆเลยเนาะ
คือเราเชื่อแหละว่าว่าเขาถูกจับจริงๆอะและการ
อืม
make over ของทุกๆคนฉีก character เดิมไปหมดเลย
ลืมเลยว่าแบบเมื่อกี้เพิ่งดู
อืม
Buzzing จบอะไรเงี้ยของว่า
อืมอืมอืม
เออแล้วอ่ะเราถ่ายต่อจาก BUSSING
การ ถ่ายต่อ
แต่ไม่รู้อะไรจะ on ก่อนกันนะคะ
ใช
ใช
ทุกค่น
่
แต่ว่านั่นแหละมันคือ character ที่แตกต่างมากๆเนาะพอพอมาดูน้องใน เอ็ม วี อะไรเงี้ย เด็กๆดูโตขึ้นมากๆ แบบใส่ costume ใส่แบบ makeup เข้าไปอะไรเงี้ย รู้สึกว่าน้องมี inner ที่ดีมันออกมาทางแบบสายตาแล้วก็หน้าของเด็กๆทุกคนอะเออ
เขาโฮออกเขาโฮทุกอย่างออกได้ได้หมดเลยอะ
จริง แบบอย่างแบบฉากสุดท้ายที่แบบมีพีมแล้วก็เป็นตัดเป็นขุนพลตอนท้ายอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีมากเลยมีความแบบไซโคนิดๆแล้วว่าแบบ
จริง
แล้วท่าไม่ได้ง่ายด้วยนะ
inner ดีอ่ะโอ้โห
ยากมาก costume อีก
พริ้วมากเอวพริ้วมาก
จริง choreograph แบบ
โหจริงนี่อยากไปตามดูเลยว่าใคร choreograph เพราะว่าแบบโหดีมาก
จริง BUS เป็นวงที่
อืม
performance ดีนะเราเรา
เนาะ
ถือว่าจัดหนักจัดเต็ม
รู้สึกว่า เขามีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ จากการจากที่เราติดตามผลงานมา และอันเนี้ยเป็นอันหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ performance ดีมาก
มันต้องทุ่มเทจริงๆเนาะกว่าจะออกได้แบบแบบเนี้ย
ผ่านการฝึกฝนซักซ้อมอะไรมาอย่างเงี้ย
ใช่ คือเรารู้สึกว่าเป็น BUS ที่เป็นบอยแบนด์จริง
เนาะ
โตขึ้น
โตขึ้นม
ๆที่
มาก
าก
แบบลืมภาพที่เด็กๆอยู่ในรายการเจ็ดแปดเก้า
รับรางวัลคือภาพนั้นยังอยู่เลยเนาะ
แล้ว แล้วเด็กๆแบบยังเต้นไม่ได้ยังร้องไม่ดียังทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าผลงานเพลงนี้มันพิสูจน์นะว่าน้องๆพัฒนาการขึ้นแบบ
แล้วแบบเขาเรียกว่าไงอะความ
มากๆอ่ะ
unity ความเป็นกลุ่มมันก็เพิ่มขึ้นไปกับนึกออกป่ะตามประสบการณ์ที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม ใช่
ใช
เนาะ
อะมันมั่นก็เป็นจังหวะเวลาที่ดีนะในการที่แบบเหมือนพอเพลงนี้มามันก็เลยได้เห็นแบบนึกออกปะคือถ้ามันไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็จะออกมันไม่ได้ดีขนาดนี้
อืม อืมอืม
น้องน้องๆเขาแบบว่าเป็นทีมแบบมีความแบบเป็น
อืม
ใช
unity กันสูง่มาก และยิ่งตกพอสอกันสุดฤทธิ์ห้างแตกอีกกี่ห้าง
เนาะ
เวลาไปออกอีเวนต์นะห้าง
จริง
ใช่ห้างแตกจริง
ห้างจะแตกอีกกี่ห้าง
ห้างระเบิดห้างแตก
จริงจริง
จริง
แล้วก็มีแบบคือเข้าใจด้วยความที่คนเยอะเนาะแต่เขาก็จะมีซีนที่แบบอย่างน้อยก็แบ่งออกมาแบบสี่สี่สี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เห็น
อ่าอ่าใช่ใช่ก็จะมีแบบ
นี่ว่าเราเห็นทุกๆคนเท่าๆกัน
ทุกคน ใช่ แล้วแบบช่วงเต้นก็จะมีการหมุนเวียน center มาอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีช็อตที่แบบจับหน้าแต่ละคนไป
อืม
ใช่
อยากไปดูแบบอยากลองเห็นบน
เรื่อย
stage จริงเนาะว่ามันน่าจะสนุกมากอะ
ๆอืม
จริง
ท่าเต้นปังมากจริง
แรปไลน์ก็สุดยอด
เนาะ
แรปลอยเท่
โอ๊ยดีม
แรป
มาก
าก
ไลน์เป็นเป็นสามแรปเปอร์ที่เสียงแตกต่างกันมากเลยนะ
จริง
จริง
มีความแตกต่าง
แบบเสียเสียงอะไรเขาจะกลมกลม
อืม
จินวุคก็จะเสียงเล็กๆแหลมแหลม
จังก็จะทุ
จางก็ทุ้ม้ต่
มๆ
รวม
อืม
เป็นองค์ประเป็นเขาเรียกไงเป็นส่วนผสมที่ดีอ่ะ
จริงแล้วแล้วมันน้องเน็กด้วยแต่น้องเน็กเหมือนเขาโดนจัดไปอยู่ในอีก
อืม
ำใช่
ก่อนหน้านี้กับอีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออ
กลุ่มหนึ่ง
อันนี้คือ
ดีมาก
เน็กเน็กเน็กมาเพื่อ attack
แข็งมากทุกคนทรงผมแบบน้องตัดผมสั้นนะแล้วเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโหเท่มาก
ใช่
คือทุกคนเปลี่ยนลุคมากคอปเปอร์อย่างเงี้ยโอ้โห
คอปเปอร์
โอ้คอปเปอร์จึ้งมาก
โอ้โหว้าวมากคือด้วยความที่น้องน่าจะใส่คอนแทคเลนส์แหละแล้วแล้วแบบสีที่เรามองเห็นผมยาวหน่อยอะไรเงี้ยช็อตที่ขึ้นมาบนโต๊ะคือจึ้งมากเลยทุกคน
ใช่แล้วต่อผมนิดนึงเนาะ โอ้ดีมากพี่หาต่อผม
พี่หัดก็ต่อผม
พี่ฮันมัดมัดอย่างนี้แหละมัดครึ่งหัว
เนี้ย น้องเอเอใส่แว่นเนี้ยแบบโอ้โห
เออ ลุกจึ้งมากเลย
นี่ฉันแบบ
ดีมาก
อ่ะ
ฉันเห็นพี่ฮาร์ทแล้วฉันนึกถึงคุณ ดี เค Icon มากมีความแบบ character คล้ายกับพี่
เนาะ
อืม
ดี เค Icon มาก
อืม
อืม
แล้วก็แบบ
มาร์คคริสอย่างเงี้ยที่มีไฮไลท์ผมแดงเงี้ยรู้สึกว่าโอ้
ใช่มาคริส แล้วคือเหมาะมากผมทรงเนี้ยคือแตกแตนทำลาย่แตกห้างแตกมาผมทรงสั้นเขาเนี่ย
เท เท่มากเท่มาก จริง น่ารักและดูเด็ก
ดี
อีกคนหนึ่งที่เท่มากคือ
จริงๆเนาะ
เอ เอ
ใส่แว่น
ใส่แว่น
เอ เอ แบบตอนแรกเราฟิลเตอร์เราก็คือจะมีความ
น่ารักนุบนิบ
เด็กน้อยน่ารักนุกริบอันเนี้ยเขามีความแบบเ
เท
ก็ตั้งตารอ่นะว่าเอ้ยเอจะออกมายังไงดีเนาะกับ
ท่
character ใน เอ็ม วี นี้ก็อุ้ยทำได้ดีมาก
ภูทัชชัยก็หล่อมาก
โหหล่อมาก
หล่อมากคือว่าโห
หน้าเป็นประจักษ์สุดๆกล้อง
จริงคือแบบดี
close up เข้าไปก็คืออู้
สุดๆอ่ะ
จึ้ง
จึ้งแล้วแล้วแบบเขาชอบเป็นแบบท่อนเปิดๆกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเสียงเขาอ่ะมันมีความเป็นเอกลักษณ์กันหมดเลยอ่ะมัน
ๆเอกลักษณ์
พี่ไทยก็ดีเหลือเกิน
จริง
มันเริ่มแบบ
นะ
โอ้โหพี่ไทยตอนเป็นเซ
แยกนะคุณชยานนท์
คุณเชลตอนเป็น center นี่พอสอจะไม่ไหว
กรี๊ดมากเขามีช็อตที่เขา หันหลังให้กันกับใครน่าจะคุณภูไหม
ตรงกลางนั้นใช่ไหมเออจำเออใช่ใช่น่าจะพี่ภูเห็นแล้วแบบหล่อมาก
ใช่ใช่ที่เป็นแบบ center เออหล่อมากหล่อมากทุกคน
โห
ขุนพลเงี้ยโอ้โห เท่มากสมกับ ทั้งแบบเต้นเต้นเก่งร้องเก่งอ่ะแล้วแล้วแบบ
โอ้ย
performance ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะ
ใช่
ทุกคนเลยอ่ะทุกคน
จริงก็พี่วสุก็คือแบบโอ้ไม่ไหว
คุณพิมพ์วสุเอวพลิ้วมากนะ
สนุกมากๆกับทุกคนเลย เอ็ม วี เนี้ย
จริง isolation ดีมากอย่างที่พี่นนท์ว่าคือเพราะว่ามันมันเป็นเอวแบบเยอะมากอะนึกออกปะ
จริง นี่ไปเล่นพิลาทิสมาครูบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิด isolation ไม่ได้มันจะเต้นไม่ได้นะ เพราะมันแบบกระดูกมันจะไม่ได้
มันเหมือนมันต้องแยกชิ้นส่วน
ใช่มันต้องแยกชิ้นส่วนกันถ้าหลังแข็งเต้นไม่ได้เลยแบบ
อืม
แล้วดูน้องเต้นดิเอวเป็นเอวเลยอะ
จริงน้องแบบมีความแบบพลิ้วไหว แล้วก็ท่าเต้นก็ไม่ได้ง่ายเลยอะรู้สึกว่าแบบ
ไม่ง่ายจริงๆนะ เห็นเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่น่าง่ายนะ
ทุกคนเก่งมาก มันต้องมีความเลื่อยแล้วมันต้องพร้อมกันนึกออกปะแล้วแบบสิบสองคนน่ะ เออ
ตบมือค่ะ
เก่งมากเก่งมากจริง ชอบนะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบเออดีเลยสนุกแล้วก็แบบมันมีความหลอกหลอนอะไรบางอย่างไม่รู้สิ
ดูเป็น story นะ
อืมเนาะมีผู้คุมด้วย
ใจเนาะ
ภูมิใจ
เก่งมากเก่งมากเลย
จะได้เจอที่กรุงเทพนะคะ
จริงค่ะ
น่าจะมีอยู่แล้วแหละ ต้องมีแหละ
พร้อมกดประกาศวันมาเลย
ขอบงก่อนตอนนี้
เออ
ยังไงสิ
ขอบงหน่อย
ใช่
อืม
แล้วต้องไปซ้อม fan chant ด้วยเพราะแต่ละเพลงเขาจะมีจังหวะไม่เหมือนกัน
เออ
ต้องไปซ้อมเพลงก่อนจังหวะน่าจะยากอยู่นะคะ
เพลงใหม่จะยังไง
ใช่นะคะน่าจะเป็นช่วงที่เบรกแดนนั่นแหละ
เออเออ
นะคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันในครั้งหน้าว่าจะมีผลงานอะไรของน้องมาให้เราได้ทำ react อีกนะครับผม
จ้ะ
วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่จ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย